2,500 บาท คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวมาดูกัน เรียบเรียง เล่าใหม่โดยวีระ ธีรภัทร สวัสดีครับอยู่กับปรินชี้เป้าครับวันนี้ปรินก็จะมาแกะกล่องเป็นช่วงเวลาที่ห่างหายไปนานจริงๆกลายเป็นว่าตั้งใจจะทำช่องเนี่ยเพื่อมารีวิวโดยการแกะกล่องพวกไอเทมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหลักเลยนะแต่พอยิ่งทำไปยิ่งทำไปเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาแกะกล่องเลยน่าเสียดายมากๆแต่วันนี้มันมีของหนึ่งอ่ะที่ปรินคิดว่ามันพิเศษมากๆเลยแล้วก็เป็นของที่ใช้เวลารอคอยนานเหมือนกันนะประมาณสัก3เกือบๆ4 เดือนแล้วกันเพราะว่า เจ้าหนังสือชุดนี้สั่งจองไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับซึ่งเป็นหนังสือชุดที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นแฟน ของอาจารย์วีระ ธีรภัทรนะครับก็จะรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนนั่นก็คือหนังสือชุดมหากาพย์มหาภารตะนั่นเองมันจะมีชุดคอลเลกชันนี้ที่อาจารย์วีระเนี่ยครับเขาก็มีการเล่าเรื่องบรรยายในช่วงระหว่างที่เขาทำช่วงการจัดรายการในช่อง 96.5 นั่นเอง อาจารย์วีระก็จะมีการนำบทสรุปขมวดปมไล่เรียงมาเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแฟนของอาจารย์เนี่ยเราจำได้เลยว่าปีนั้นเนี่ยฟังแต่มหากาพย์มหาภารตะแทบจะทั้งปีแต่ส่วนตัวปินเองอ่ะปินรู้สึกว่าปินชอบที่จะอ่านหนังสือมากกว่าคือคลิปเสียงมันก็ดีนะครับสมมุติว่าใครที่ขับรถไปเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ละปินว่ามันก็สะดวกดีแล้วก็นั่งฟังไปด้วยมันก็เพลินใช่ไหมแต่ว่า feeling ในการอ่านหนังสือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะคั่นมันได้แล้วก็อ่านเก็บขมวดปมย้อนกลับมาอ่านกลับไปกลับมาได้สะดวกกว่าช่วงเวลานี้มาถึงแล้วนั่นก็คือการแกะกล่องเราจะดูนะครับจากการจัดส่งนะครับเรียกได้ว่าตอนที่มาส่งเนี่ยปินคิดว่านี่มันคือทุเรียน <laughs> ปินก็งงมากเลยว่าหน้าทุเรียนมันหมดแล้วนี่หว่าแล้วใครส่งมาให้เนี่ยอ๋อพอมาดูดีๆนี่มันชุดหนังสือ แล้วมันก็ทำให้ปินรู้สึกว่าโอ้โหเขาแพ็คมาอย่างดีจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆราคาของหนังสือชุดนี้นะครับมหากาพย์มหาภารตะนะครับถ้าใครสนใจลองเข้าไปแอด Line แอดที่ @roninn5 นะครับ roninn5 ตรงๆเลยก็จะมีคอลเลกชันที่เพิ่งออกมาแล้วก็คงเป็นการพิมพ์รอบสุดท้ายของหนังสือชุดนี้แล้ว 2,500 บาทคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวมาดูกัน สารภาพเลยตรงๆเพราะว่าจริงๆแล้วปินเป็นแฟนคลับอาจารย์วีระ ธีรภัทรตั้งแต่ ปินเด็กๆเลยล่ะก็คือยังไม่เข้ามหาลัยเลยแต่ว่าเผอิญมาเจอช่องในวิทยุ 96.5 ในยุคนั้นก็รู้สึกชอบมากเลยเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวที่เด็กตัวเล็กๆตัวนึงเนี่ยบนโลกใบนี้มันไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วมันก็รู้สึกแปลกใหม่ไปหมดเลยโอ้ Packing มาแบบนี้นะฮะ โอ้ โอ้อาจารย์ทำอย่างนี้ผมจะกล้าทิ้งไหมอะ เรื่องเล่า จากมหากาพย์มหาภารตะครับ เนื้อหาเรื่องราวเนี่ยต้องบอกงี้ว่าบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่นี่มันก็คือเรื่องราวปรัมปราที่อยู่ในดินแดนภารตะ หรือที่คนอื่นเขาเรียกกันว่าอินเดียนั่นเองครับ ก็จะเป็นเรื่องราวปางเทพต่างๆที่อวตารมาอยู่ในกาพย์หนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่สนุกดีนะฟังไปแล้วก็เพลิดเพลินไม่ได้มีเอาอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้มีความเป็นจริงแล้วกันเนาะ <laughs> พูดแบบนี้แล้วกันแต่ฟังแล้วเพลินดี โอ้ เอาเรื่องอะ หนักมาก โอ้ ว้าว ก็ ควรค่าแก่การสะสมด้วยควรค่าแก่การเป็นเจ้าของควรค่าในการเก็บเอาไว้ คือไม่รู้จะมีลูกมีหลานหรือเปล่าแต่ก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่า เราก็เติบโตมากับ ช่องรายการของอาจารย์เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราพอจะมีกำลังทรัพย์แล้วแล้วเราก็อยากจะได้เก็บมันไว้ โอ้ยต้องตั้งใจกรีดเลยนะเนี่ย พลาดแล้วคือจบเลยฮะ เป็น box set นะ 2,500 บาทเป็น box set แล้วก็กล่องภายนอกที่เป็น cover หรือเคสของเขาเนี่ย ก็ พิมพ์มาสีสีชัดเจนดีมีราคามีบาร์โค้ดเรียบร้อย 2,500 บาท นะครับก็มีภาพ ศิลปะรอบๆด้านหลังของกล่องนะครับก็จะเขียนชื่อนะครับเรื่องเล่า จากมหากาพย์มหาภารตะฉบับรวม4เล่มจบครบบริบูรณ์ คร่าวๆวันที่ฟังอาจารย์จัดรายการนะครับอาจารย์ก็บอกว่าเขาคงจะไม่ทำคอลเลกชันนี้ออกมาแล้วก็ เพิ่งมีประกาศล่าสุดจากทาง Official @roninn5 เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีรอบเก็บตกรอบสุดท้ายเนี่ยใครยังสนใจนะครับก็ไปหาซื้อจับจองกันมาได้โอเคเรามาดูวัสดุข้างในกันดีกว่า หนังสือนะครับปกแข็งพิมพ์สีสีหน้าปกชัดเจนดีคมกริบ มีชื่ออาจารย์นะครับวีระ ธีรภัทรอยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าปกนะครับเรียบเรียง เล่าใหม่โดยวีระ ธีรภัทร ซึ่งเอาจริงๆนะการเล่าเรื่องเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องในการเล่ามีคนมาเล่าเนี่ยคนเล่าเปลี่ยนไปเนื้อหาหรือว่าความรู้สึกที่ได้รับมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันอันนี้เนี่ยบอกเลยว่า โอ้ต้องรักอาจารย์จริงๆนะแต่ยังไม่เคยโทรไปนะครับในรายการกลัวครับ <laughs> พูดจริงๆว่าไม่กล้าโอเคเป็นหนังสือปกแข็งเย็บกี่นะครับแล้วก็มีตัวคั่นเป็นริบบิ้นอยู่ข้างในเรียบร้อย ก็สะดวกมากครับสำหรับการอ่าน เพราะว่าหนังสือที่มีความยาวขนาดนี้ เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเราคงเค้นอ่านให้จบภายในไม่กี่วันไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ก็จะมีริบบิ้นคั่นแบบนี้ให้นะครับ สะดวกครับ คั่นได้เลยแล้วก็ กระดาษเป็นกระดาษถนอมสายตานะครับหมึกพิมพ์ก็ดูเป็นหมึกพิมพ์ถนอมสายตาคมชัดดีครับ งานเย็บงานทำขึ้นรูปเล่มก็สวยงามดีครับไม่มีปัญหา ไม่มีหน้าปิด โอ้ หน้าปกดูทีละเล่มนะครับตั้งได้หรือเปล่าเฮ้ยโอเคแหละ แต่ละหน้าปกเป็นยังไง เอาตายเหมือนกันนะ พูดตรงนะฮะว่า เอาตายอ่ะ กำลังนึกถึงวัยเด็กที่ เราอ่ะ อ่านสามก๊กครั้งแรกแล้วเราก็แบบ นี่ผู้ใหญ่เขาอ่านไปทำไมอ่ะ <laughs> มันจำเป็นต้องอ่านขนาดนี้เลยเหรอในวัยเด็กของเราวัยมัธยมปลายของเรานี่เราก็รู้สึกแบบสามก๊กนี่มันทรมานเรามากจริงมันยาวมากจริงนะฮะ แต่ว่าพอเรียนจบมาโดยเฉพาะตอนเรียนจบป.โทก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันยังไม่ใช่ของจริง <laughs> ที่เรียนจบจริงๆอันนั้นของจริงเลยล่ะเรียกได้ว่าอ่านไปทำเล่มไปแปลไปหาข้อมูลไปน้ำตาตกใน เพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าทั้ง4เล่มนี้หน้าปกเป็นแบบนี้ นะ ด้านหลังนะครับก็เป็นแบบนี้ สวยดี เรียบร้อยดี นี่ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าสนใจอยากจะมีมันครอบครองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่าน เรียกว่าเหมือนนิยายเล่มนึงแล้วกันขออนุญาตอนุมานนะผมคิดว่าอาจารย์วีระเป็นท่านแรกนะที่นำมาเรียบเรียงใหม่นำมาถ่ายทอดเรื่องราวแบบใหม่แล้วก็เล่าได้สนุกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางตอนเนี่ยอาจารย์ถึงขั้นไปหาข้อมูลร่วมกับนักวิชาการที่เขาอยู่ทางสายนี้เนี่ยเพื่อมาหาเหตุผลประกอบกันโอเคตรงนี้ไฮไลท์ละโหอาจารย์ทำคำนำยาวมากเลยอะ ถ้าผมอ่านจนจบผมว่าผมโดนลิขสิทธิ์อะ <laughs> ก่อนอื่นผมอยากจะเรียนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกของหนังสือเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะชุด4เล่มจบซึ่งผมทั้งแปลเรียบเรียงและเล่าใหม่จากมหากาพย์มหาภารตะอันเลื่องชื่อในวรรณกรรม โบราณอินเดียที่โดดเด่นที่สุด พูดแบบนี้หมายความว่าในอนาคตอาจจะต้องมีเล่ม2และ3และ4ตามมา เป็นจริงตามนั้นครับตั้งใจไว้ว่าจะพยายามให้เสร็จสิ้นภายใน4ปีภายใน4ปีครับอาจารย์วันนี้ จนถึงวันที่หนังสือเล่มนี้เล่มแรกออกมา14ปีครับอาจารย์ ขายดิบขายดีขนาดนั้นโดยแต่ละเล่มจะใช้เวลาเรียบเรียงประมาณ1ปีเพราะฉะนั้นหากไม่มีอะไรผิดพลาดหนังสือเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะเล่ม4ซึ่งเป็นเล่มจบว่าด้วยผลพวงแห่งสงครามบนทุ่ง กุรุเกษตรน่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2553 อันนี้คือหน้าแรกที่อาจารย์เขียนคำนำมาไว้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่า หลังจากที่อาจารย์คาดหวังว่ามันจะเสร็จสิ้นตั้งแต่ปี 2553 นะครับวันนี้ปี 2564 มันได้ทำการพิมพ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วก็อยู่ในรูปแบบ box set ที่สวยงาม น่าสะสม น่าเก็บผิวสัมผัสดีมาก ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นสายนักอ่าน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัวเองอ่ะจากนักอ่านกลายมาเป็นนักซื้ออย่างเดียวก็เป็นได้ <laughs> ปินช่วงหลังๆก็เป็นนะคือมันไม่มีเวลาอ่านนะแต่ว่าเห็นแล้วก็อยากจะซื้อเก็บไว้ เล่มนี้ก็ชุดนี้พลาดไม่ได้ ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ปรินนะครับ แล้วก็ อาจจะบอกเล่าความคิดถึงไปถึงอาจารย์ครับ ว่าขอบคุณอาจารย์วีระ ธีรภัทรนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆปีนะครับ ก็เด็กคนนี้นะครับก็เป็นแฟนคลับของอาจารย์นะครับ แล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวดีๆ แล้วก็สาระประโยชน์มากมายจากทางช่องวิทยุของอาจารย์มาโดยตลอด ก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ